มื่อกี้ข้ออะไรละข้อ7ใช่ไหม ต่อไปข้อ8ข้อ8จงหา ds dy ตอนนี้ dy แล้วแหมดูผิดข้อนะdy นะจงหา dy by dt ของ y เท่ากับ ln วงเล็บ root cos 2x โทษทีนะไม่ใช่ t นะเป็น dy by dx นะก็ดูตัวแปรนะดูตัวแปรให้มันถูกนะ ก็จัดการดิฟเลยนะ ตัวนี้เนี่ย ก็คือเราปรับหน้าตาของเจ้าตัว cos นะ root cos 2x ก่อนนะให้มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะ เพราะนั้นเราจะได้เป็น y เท่ากับ ln ln ของ cos 2x ยกกำลัง1ส่วน2นะยกกำลัง1ส่วน2เสร็จแล้ว ปรับหน้าตาเพิ่ม จำเรื่องของล็อกได้ใช่ไหม ln จำสูตรนี้ได้ไหม อันนี้เรื่องล็อกเนาะก็คือ ln x กำลัง n เนี่ย มันก็จะได้เป็นเอา n เอากำลังมาคูณข้างหน้าใช่ไหม ln x นั้นปรับหน้าตาก็เป็น y เท่ากับ1ส่วน2 1ส่วน2ถูกต้องแล้วนะก็1ส่วน2คูณอยู่กับ ln cos 2x นะถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนะเพราะตอนนี้เนี่ย ตัวนี้มันคือตัวที่อยู่หลัง ln นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยกกำลังอะไรก็เอากำลังมาคูณข้างหน้าตามกฎหรือตามสมบัติของ ln นะสมบัติของ ln นะก็คือตามนี้นะ คราวนี้ก็ทำการ หาอนุพันธ์ได้แล้วนะ ตัวนี้เรานึกถึงสูตรไหนอีกนะหาอนุพันธ์ของ ln ก็คือ d by dx ของ ln v จะได้ 1 ส่วนอะไร v แล้วก็ diff ไส้ dv by dx นั่นเองนะ ก็คือใช้สูตรนี้นะ ใช้สูตรนี้นะ Dy by dx เท่ากับ1ส่วน2เอาออกมาข้างหน้าเลยแล้วกัน d by dx นะของ ln cos 2x ดิฟต่อเลยนะ ก็จะได้เป็น1ส่วน2 diff ln diff ln v นะตอนนี้ตัว cos 2x ของเราก็คือตัว v นั่นเองนะ ก็จะได้ 1 ส่วน v ก็คือ 1 ส่วน cos 2x นะ แล้วก็ diff diff ตัวอะไร ตัวไส้ นะไส้ของ ln v ในที่นี้ v ของเราคือ cos 2x เพราะนั้นเราก็ต้อง diff ไส้ ก็คือตัว cos 2x อีกครั้งหนึ่ง นะ diff ไส้อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ไม่งงนะ1ส่วน2คูณกับ 1 ส่วนด้วย cos 2x diff cos ได้ลบ sin นะ ลบ sin 2x ยังไม่จบเพราะอะไร มันยังมีไส้ซ้อนในชั้นที่ 3 อีกนะ ก็ diff ไส้อีกทีหนึ่ง d 2x by dx นะ ก็จะได้เป็น เศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ 1 ส่วนด้วย cos 2x คูณอยู่กับลบ sin 2x diff 2x นะก็จะได้ 2 แล้วก็ diff x เทียบ x นะก็คือได้ 1 นะ ทีนี้ มีอะไรตัดกันได้มั่ง มีอะไรตัดกันได้บ้าง มีอะไรตัดกันได้มั่งดูนะ2กับ 2 ตัดกันได้นะ ก็จะเหลือเป็น ลบ sin 2x ส่วนด้วย cos 2x นะลบ sin 2x ส่วนด้วย cos 2x นะตัวนี้นะลบ เราจะตอบเป็น ตัวนี้เลยก็ยังได้นะแต่ถ้าเราจะปรับหน้าตาเนี่ยเรารู้ว่า sin ส่วน cos มันคือ tan ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเราก็ ปรับหน้าตาให้อยู่ในรูปของ tan ก็ได้นะก็เป็น ลบ ลบคือตัวนี้นะลบ นะตัวนี้นะอย่าลืม ก็เป็นลบ sin 2x ส่วน cos 2x มันก็คือ tan 2x นั่นเองนะก็เป็นคำตอบ คือกระบวนการดิฟเนี่ยกระบวนการหาอนุพันธ์มันจบไปตั้งแต่บรรทัดนี้นะ ที่เหลือก็ เป็นการจัดรูปนะให้มันดู เรียบร้อยหรืออาจจะให้ดูให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันตัวอื่นนะ